สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักนะครับ ของชาวราศีเมถุนหรือมิถุนนะครับ เอ่อ ประจำเดือนธันวาคมนะครับ episode สองหรือปักหลังนะครับ จะเป็นเอ่อคลิปนี้จะเป็นการแบ่งแบ่งการเรียกไงแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยเนาะคือผู้ที่เกิด ราศีมิถุนเนี่ยและผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ ดูได้ทั้งแบบ เอ่อเวลาเวลาเกิดเอ้ยวันเกิดคือราศีและลัคนาเวลาเกิดเนี่ยก็ดูได้ทั้งสองแบบนะครับ แต่บอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้จะเป็นมันจะเป็นคลิปการดูดวงโดยความรักโดยรวมเนาะฉะนั้น เออเราไม่สามารถทำให้ชาวราศีมิถุนหรือเมถุนเนี่ยทุกคน ดวงเหมือนกันทั้งหมดได้นะครับ ก็มีบางท่านที่อาจจะมีคลาดเคลื่อนบ้างตรงบ้าง หรือในบางกรณี คนรักกับคุณการกระทำจะสลับกัน ฉะนั้นดูให้ดีนะครับว่าคุณอยู่ในเคสไหนเนาะจ้ะเอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าชาวราศีมิถุน ในอดีตปัจจุบันอนาคตพวกคุณ เจออะไรกันมาบ้างนะครับอ่ะมาดูกันเนาะ ในอดีตชาวราศีมิถุนเกิดอะไรขึ้น อือเรามองว่า แป๊บหนึ่งขอฟังดีๆก่อน อืมคุณตัดสินใจพยายามตัดสินใจไปเริ่มต้น ความรักความสัมพันธ์กับคนคนหนึ่งอะครับคนคนหนึ่งที่เขารู้สึก อืมไม่ได้สนใจคุณอะพยายามไม่ได้สนใจอะไรคุณเลยอะอาจจะมีการพูดคุยกันมาแต่ว่าเขา เขาเลือกที่จะไม่สนใจคุณจ้ะแล้วคุณทำยังไงแต่คุณตัดสินใจแล้วว่าคุณอยากกลับไปหาเขาอะอยากได้รับความดีๆจากเขาอยู่อะ อาจจะมีการพูดคุยกันมาแต่ว่ามันเป็นยังไงการพูดคุย ก็ยังไม่ชัดเจนสิ่งที่เกิดขึ้นคือการความไม่ชัดเจนของเขานะครับในอดีตที่ผ่านมา แล้วปัจจุบันน่ะทำไมปัจจุบันเรามองว่าคุณก็ยังคิดถึง คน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 นั้นอยู่คนที่เดินจากไปจากคุณนะครับคุณรู้สึกว่า เป็นความรักและความผูกพันกับคนคนนี้ครับคุณยังรู้สึกผูกพันรู้สึกรักคนคนนั้นอยู่คนที่เดินจากไป มันเป็นความรักแล้วจริงความคิดถึงอ่ะ ยังอยากพูดคุยยังอยากเจรจาอยากจะมีคำถามอะไรมากมายเกี่ยวถึงเขาอะครับ อือฮึ ยังมีความคิดถึงอยู่เนาะแต่ว่า เขาเองเลือกที่จะเดินจากคุณไปอ่ะนิ่งเฉยแล้วจากคุณไปอยู่นะครับในปัจจุบัน อ่ะล่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าในอนาคตเอ้ยไม่ใช่สิ <laughs> มาดูกันว่า ความในใจระหว่างคุณกับเขาในใจลึกๆเนี่ยคุณ กับเขาคิดกันยังไงกันนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ชาวราศีมิถุน ในใจลึกๆของคุณคิดยังไง อือฮึ แป๊บหนึ่งนะ คุณเองรู้สึกลังเลอะ ไม่แน่ใจว่าเขา การที่เขาเดินออกจากคุณไปเนี่ย เขาไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับคนอื่นแล้วหรือยังอะครับ แต่คุณเองก็ยัง ยังคิดถึงอยู่อะ ยังคิดถึงคนคนนั้นอยู่อะ ยัง ยังอยากให้เขากลับมาอยู่อะ ในใจอยู่ ยังอยากไป คือถึงเจ็บ ไพ่บอกว่าถึงเจ็บยังไง คุณก็ยัง ประคองความรักครั้งนี้อยู่อะครับ ยังอยากไปกับความรักครั้งนี้อยู่ ยังไม่ยอมปล่อยมันออกไปจากใจคุณอะ พูดอย่างนั้นเนาะ ส่วนเขาคิดยังไง เขาคนนั้นคิดยังไงมาดูกัน อือฮึ เขาเองในใจลึกๆอะ อืม เขาก็รู้นะว่าคุณยังอยากพูดคุยกับเขาอยู่ แต่เขาเองก็ยังไม่พร้อมอะครับ มองว่าเขายังไม่พร้อม ไม่อยากกลับมาเจอปัญหา ไม่อยากเจอเรื่องเดิมๆ มาหาเดิมๆอะไรเงี้ย เขาเลยค่อนข้างปิดใจคุณ พยายาม ไม่อยากยุ่งอะ ไม่อยากพยายาม ปลีกตัว ไม่ค่อยอยากยุ่งกับคุณนะครับ อือฮึ แต่ถามว่าใจลึกๆเขามองคุณยังไง เขามองคุณเป็น Empress นะ คือเป็นแบบ ยังเป็นคนที่เขารู้สึกดีอยู่อ่ะ อืม แต่เขารู้สึกลังเลว่า ถึงดียังไงฉันก็ไม่อยากกลับไปอ่ะ อยาก อยาก ตอนนี้แบบพอก่อน ขอไปแบบ ขอมีไปดูความสุขเรื่องตัวเอง อาจจะเป็นเรื่องการงานการเงินของเขาครับ หาไปโฟกัสเรื่องนั้นอยู่เนาะ เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูในอนาคตนะครับ นับจากวันที่ลงคลิปไป สิบห้า วันเนี่ย ถึงสิ้นเดือนเนี่ย ว่าชาวราศีมิถุนคุณจะเจออะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ชาวราศีมิถุน เออ นับจากวันที่ลงคลิปไป สิบห้า วันหรือสิ้นเดือนเนี่ย คุณจะเจออะไร เรามองว่า อืม คุณเองอาจจะมีอยากการอยากกลับไปเรียกร้อง อยากไปพูดคุยกับเขาอะ แต่ก็มันได้จะเป็นความคิดเนาะ ในใจคิดอยากกลับไปอย่างเดียว แต่ว่า ทำอะไรไม่ได้อะ เพราะเขานิ่งเฉยไปเลยอะ อือฮึ จริงๆคุณอยากกลับไปพูดคุยอะ ไปคุยกับเขาให้รู้เรื่องอะครับ อยาก ไปเริ่มต้น อือฮึ แป๊บนึงนะ อยากกลับไปง้อ ไปเริ่มต้น กับเขาอีกครั้งหนึ่งอะครับ อือฮึ ยังเป็นความรักและความผูกพันกับคนคนนั้นอยู่อะ มันยังห่วงหากันอยู่อะ คุณยังไม่อยากปล่อยไป แต่ว่า อืม เขาเลือกที่ไม่อยากยุ่งกับคุณอะ เลือกปลีกตัวออกมาจากคุณไม่อยากยุ่งกับคุณถึงคุณจะพยายามเท่าไหร่ ช่วงเออนับจากนี้ไปคุณอาจจะตามดูเขาตามคอยดูเขาว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม อืม แต่เขาเองก็มีคิดถึงคุณบ้างนะบางทีก็มีอยากกลับไปบ้างแต่เขา ตัดสินใจแล้วว่ากลับไปแล้วเจอปัญหาแน่นอนเขาเลยเลือกที่จะขออยู่คนเดียวดีกว่า อืม มันเป็นความลังเลของเขาอะในใจจริงๆเขาก็อยากกลับมาติดต่อพูดคุยกับคุณนะแต่ว่าเรามองว่า เขาเองก็ยังไม่ไม่เอาดีกว่าเหมือนอยากติดต่อแล้วก็ไม่เอาดีกว่า ขอออกไปอย่างนี้ก่อนดีกว่าครับอือขอเดินออกไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยปล่อยให้คุณเดินออกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเอาล่ะก็จบคลิปการดูดวงของชาวราศีมิถุนหรือเมถุนนะครับปักหลังเนาะของเดือนธันวาแค่นี้นะครับส่วนท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวหรือมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างคลิปนี้ส่วนคลิปหน้าก็มาลงให้ประมาณต้นเดือนมกรานะครับยังเจอกันใหม่ คลิปหน้าเนาะชาวราศีมิถุนหรือเมถุนครับคลิปนี้สวัสดีครับ